ในห้องนี้น่าจะรู้จัก WHA คือทำนิคมนะครับแต่จริงๆแล้วหน้าถัดไปจะเห็นว่าเราทำโลจิสติกทำนิคมทำน้ำไฟทำดิจิตอลนะครับจริงๆ ถ้าเกิดเราดูเรื่อง carbon accounting เนี่ยเอาจริงๆอ่ะ WHA เราก็เพิ่งเริ่มทำ สัก 2-3 ปีนี่เองนะครับหลังจากที่ทางตลาดหลักทรัพย์เขาบังคับให้ listed company ทำบอกตรงเลยครับ 3 ปีที่แล้วก็ no ไม่เข้าใจเลยคืออะไร นะครับเราก็มา catch up ทำเรื่องพวกนี้นะครับหน้าถัดไปนิดนึงครับแต่ว่าตอนนี้เราพอเราทำไอตัว map ของตัวเองว่า carbon accounting เราปล่อยสักเท่าไหร่ นะครับเราก็พบว่าจริงๆอ่ะทั้งกลุ่มทั้ง 4 กลุ่มธุรกิจนี้เลยเราปล่อยอยู่สักประมาณ 20,000 กว่าตัน นะครับ scope 1บวก2ในสัก 20,000 กว่าตัน นะครับในขณะเดียวกันเราก็มีธุรกิจที่เป็นโซล่าที่ขายลูกค้าอุตสาหกรรม solar rooftop เนี่ยอยู่ด้วยนะครับ จริงๆซึ่งตรงนั้นเนี่ยมัน save คาร์บอน มา compensate มันเกินอยู่แล้ว นะครับไปหน้าถัดๆไปนะครับจะมีหน้าที่เป็นคาร์บอนอยู่ นะครับอ่ะจริงๆเนี่ยเพราะนั้นถ้าดูในเชิง carbon neutrality เนี่ยจริงๆมันก็ achieve แล้วแหละ นะครับแต่อันเนี้ยเราไม่ได้บอกว่าเอ้ย achieve carbon neutrality แล้วจบ นะครับมันอีกไกลเลยนะครับไป net zero เนี่ยอีกไกล นะครับมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะมีความสำคัญที่ต้องทำอีกเยอะผมขอ pause ตรงนี้ไว้หน่อยครับ ผมเพิ่งไปพวกงานสัมมนาเหล่านี้มีคำพูดหนึ่งที่ผม ได้รับฟังแล้วโอ้มันติดอยู่เลยขออนุญาตมาถ่ายทอดต่อ นะครับ เขาบอกว่าเอ๊ะในทุกๆวิกฤตเนี่ย มันมีโอกาส ใช่ไหมครับแต่เรื่องนี้ เรื่อง climate change เนี่ย ผลกระทบของมันน่ะน่าจะ มากเกินกว่าเราจะรอวิกฤต นะครับมันจะมากเกินกว่าที่เราจะรอวิกฤต เมื่อกี้ผม ฟังจาก session หนึ่ง ผมว่าเราไม่สามารถรอได้ นะครับที่เราจะมี financing ที่ favorable กว่า เราไม่สามารถรอได้ที่จะมีกฎหมายที่บังคับทำวันนี้เราถึงจุดที่ต้องทำแล้วอะไรที่ทำได้ต้องทำแล้ว นะครับผมเลยคิดว่าอันเนี้ยมีความสำคัญมากแล้วก็ อันเดียวกันกับเมื่อกี้เลยครับ3 ปีที่แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะต้องทำอะไรบ้าง นะครับจนเราต้องมาศึกษาจริงๆว่าเอ๊ะมันจะทำอะไร นะครับแล้วก็จับพลัดจับผลูมาวันนี้เราถึงกับต้องไปทำไอ้ net zero target แบบ science based ไปแล้ว นะครับซึ่งขอไปหน้าถัดไปหน่อยครับซึ่งอันเนี้ย หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า science based target net zero นะครับชื่อฟังดูอลังการงานสร้างมากเลยครับแต่ว่าในเนื้อหาจริงๆมานะครับขอไปอีกหน้าหนึ่งครับ คิดง่ายๆครับ ตัวนี้ครับจริงๆมันก็คือปล่อยให้น้อยที่สุดเท่าที่คุณจะปล่อยน้อยได้ นะครับไม่ว่าคุณจะปล่อยน้อยด้วยวิธีไหนเนี่ยอย่างเช่นในหน้านี้เนี่ยก็คือเพิ่ม renewable ไปสินะครับวันนี้ renewable มัน feasible อยู่แล้ว economic มันได้แล้ว นะครับใช้ renewable มันเยอะๆนะครับเสร็จแล้วเหลือเท่าไหร่ที่มันลดไม่ได้ก็ดูดกลับ นะครับเหลือเท่าไหร่ที่มันลดไม่ได้ก็ดูดกลับเพราะฉะนั้นในกราฟนี้ไม่ได้ทำเองนะครับที่ปรึกษาเขาทำให้เนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วง10ปี15ปีจากนี้เราคงเห็นเรื่อง renewable ramp up ใช้กันเยอะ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 เหลือเท่าไหร่ก็ค่อยไปดูดกลับนะครับแต่ว่าแน่นอนตรงดูดกลับเราก็ต้องเริ่มสร้างแต่วันนี้กว่าต้นไม้จะโตดูดได้มันก็ใช้เวลา นะครับถ้างั้นรอบแรกผมประมาณนี้ก่อนครับ